ยี่สิบเอ็ดด่วนพิเศษนะครับอุบลนะครับมาแล้วนะครับจะชนไหมชนไหม กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับด่วนพิเศษยี่สิบเอ็ดนะครับด่วนดีเซลรางนะครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ หกโมงห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ขบวนต่อไปสามสี่สองนะครับ บริเวณจุดจอดรถ Nawa Nakhon นะครับไม่มีเก้าอี้แต่อย่างใดนะครับ ใครประสงค์จะนั่งตรงไหนก็นั่งหย่อนก้นเอาได้เลยนะครับตามพื้นนะฮะ ตัวสถานีนะครับก็จะมีเพิงกระท่อมเล็กๆนะครับเอาไว้หลบฝนนะครับกรณีที่ฝนตกนะครับ มีรางรถไฟอยู่ทั้งหมดห้ารางนะครับ กับหมาสองตัว ปกติรางรถไฟจากตรงบริเวณ Nawa Nakhon จะมีสามรางนะครับ ก็คือรางหลักนะครับที่เป็นขาออกนะครับก็คือทางนู้นนะฮะอันนี้คือรางหลักขาออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางกลางนะครับซึ่งจะเป็นรางหลักขาเข้านะครับเพราะเดิมทีจะมีหนึ่งรางแล้วก็เพิ่มเป็นสองรางนะครับ ตอนหลังก็เพิ่มสามรางเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นรางที่สามนะครับโดยหลักก็จะมีสามรางนะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่วงของการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับเขาก็เลยเพิ่มอีกสองรางนะครับ นะฮะด้านข้างนะครับก็จะเป็นรางที่สี่รางที่ห้านะครับเพิ่มอีกสองรางนะครับ ซึ่งปกติจะใช้เฉพาะงานก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ กับเข้าลงปูนนะครับ ก็ไม่ได้ใช้งานโดยสารแต่อย่างใดนะครับรางที่สี่กับรางที่ห้าที่ที่สร้างเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ได้ใช้โดยสารนะครับ สำหรับรถไฟโดยสารนะครับก็จะใช้แค่ รางที่หนึ่งรางที่สองรางที่สามนะครับสามรางนี้นะครับรางที่หนึ่ง รางที่สองรางที่สามนะครับโดยมากผมจะเรียกรางนี้รางหนึ่งนะเรียกนี้รางสองแล้วเรียกเรียกนี้รางสามนะครับอันนี้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ครับ จะมีทั้งหมดห้ารางนะครับในย่าน Nawa Nakhon นะครับ ตัวชานชาลาสถานีค่อนข้างยาวนะครับจะเป็นชานชาลาต่ำนะครับถ้าเกิดรถไฟขี้ฮะมานะฮะหรือว่ารถไฟที่มันเอ่อชานสูงนะครับบอสซัมหรืออะไรพวกนี้นะฮะ ก็อาจจะต้องปีนนิดนึงนะครับเพราะว่าชานชาลามันก็อยู่เรียบระดับรางรถไฟเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูความสูงต่ำของชานชาลานะครับ ห นี่คือระดับของชานชาลานะครับความสูงประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตนิดๆนะครับ เรียกว่าเป็นระบบชานชาลาต่ำนะครับ เมื่อกี้ตรงฝั่ง ชานชาลาสามนะครับหรือชานชาลาริมนะครับ ระดับพื้นอาจจะดูอาจจะระดับพื้นอาจจะดูสูงนะครับแต่ว่าลองดูลานชานกลางนะครับเนี่ยระดับของชานชาลานี่คืออยู่ในระดับของรางรถไฟเลยนะครับ อยู่ในระดับของชานรถไฟเลยนะฮะ ความสูงนี่ครับไม่ถึงคืบนะฮะไม่ถึงคืบนะครับความสูงแค่ครึ่งคืบนะครับ ความสูงแค่ครึ่งคืบนี่ก็นี่เรียกว่าชานชาลาต่ำมากนะฮะ ชานชาลาต่ำมาก <laughs> ชานชาลาต่ำมาก ชานชาลาอยู่ในระดับเดียวกับรางรถไฟเลยนะฮะตอนนี้ ชานชาลาอยู่ต่ำกว่ารางรถไฟอีกนะขอโทษทีฮะ นี่คือระดับรางรถไฟนะครับ ระดับของรางรถไฟนะครับ การข้ามรางรถไฟก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีรถไฟวิ่งมาโดยไม่คาดฝันได้นะครับแต่ก็ยากนิดนึงนะครับ นี่คือระดับยากลากย่านะครับของนวนครนะครับ บางครั้งก็จะมีชาวชุมชนย่านนวนครนะครับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นั่งทานข้าวนะครับหรือว่านั่งชมวิวชมบรรยากาศของท้องทุ่งนะครับ สำหรับการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับใกล้เข้ามาถึงทุกทีแล้วนะครับ บรรยากาศของย่านนวนครนะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงห้านาทีนะครับ ของวันจันทร์ ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ วิวก็จะประมาณนี้นะครับ อีกหน่อยรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายกรุงเทพโคราชก็จะพาดผ่านนะครับ เจ้าถิ่นนะครับ ขบวนสามสี่สองนะครับหรือขบวนรถไฟยามเช้านะครับ แก่งคอยกรุงเทพนะครับพาคนทำงานเข้าสู่กรุงเทพนะครับก็จะเป็นขบวนเดียว ของรอบเช้านะครับ ใน Nawa Nakhon นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีผู้โดยสารมารอเล็กน้อยนะครับ บริเวณจุดตัดทางรถไฟหน้าสถานีรถไฟนวนครนะครับหรือทางทิศใต้นะครับ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับ วิ่งผ่านจุด ตัดทางรถไฟค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางหลักนะครับระหว่างนิคมนวนครกับหลังโรงงานนะครับ การข้ามจุดตัดทางรถไฟนะครับก็ต้องมองซ้ายมองขวาดีๆนะครับเผื่อรถไฟจะมาโดยไม่คาดฝันนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีทางข้ามรางรถไฟถึงห้ารางนะครับ ปกติช่วงเช้าและเย็นนะครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์ผ่านทางจุดตัดทางรถไฟนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ สามสี่สองใกล้จะเข้ามานะครับ ขบวนสามสี่สองเข้ามาในเลนสามนะครับ ทำไมไม่จอดอ่ะ ทำไมไม่จอดอ่ะ <laughs> ทำไมไม่จอด เขาลืมจอดหรือเปล่า จอด สามสี่ หนึ่งนะครับ สามสี่หนึ่งออกนวนครมุ่งสู่เชียงรากน้อยเรียบร้อยนะครับ โดยสวัสดิภาพประมาณหกโมงสิบห้านาทีหกโมงยี่สิบนาทีนะครับ
โทรมาทำไม
โอเค